เมจิกอิมเพลเลอร์ตอนที่ยี่สิบสี่ โอ้นั่นมันดวงตาเจอเลยเจนมันเป็นไปได้ยังไงมันยังไม่ถูกทำลายอีกงั้นหรือ เจ้าสงสัยละสิว่าทำไมกาสูรของข้าเนี่ยถึงได้มีดวงตาเจอเลยจินของเจ้านะ ถ้าเจ้าอยากฆ่าข้านักละก็ฮ่าเจ้าก็ต้องเอาชนะตาแห่งเทพนี่ให้ได้เสียก่อน นี่แน่อีกาไปเลยง่ายกากากาน้องเจียวระวัง ชักดาบออกมาแล้วฟันต้มโอ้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 เดือดสาเลยเอ้ยน้องเจียวเป็นยังไงบ้าง เอ้ยน้องอูจัดการมันซะอืมพวกเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกถ้าอีกาของข้ายังอยู่อืมชิบชิบนี่แน่อีกาอีกามาแล้วนี่แน่อีกาใส่พลังตาไฟฟึบ ตุ้มเฮ้ย เหลือเชื่อดวงตาเจอเลยจินแข็งแกร่งมากพลังของมันสามารถต่อกรกับผู้อาวุโสทั้งสามได้เลย หากเป็นแบบนี้ต่อไปตระกูลลงต้องพ่ายแพ้แน่และตระกูลลัวจะตกอยู่ในอันตราย ไม่ได้จะให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ชืบอืมเรียกผู้โลหิตสักหน่อยอืมออกลงเลยเดี๋ยวเราลงแล้วไปยุดเขาซะโอเคฮ่าฮ่าฮ่า ดวงตานี่เป็นพลังที่สุดยอดจริงๆมันสามารถต่อกรกับพวกเจ้าทั้งสามได้โดยที่ข้าไม่ต้องออกแรงกระติดเดียวเลยเฮ้อ แกคิดว่าถ้าแกมีดวงตานั่นแกจะสามารถเอาชนะพวกเราได้กันหรือ เจียนอืมเจ้าคิดตื่นเกินไป น้องอูน้องจิ๋วพวกเจ้ารอข้าตรงนี้ ข้าจะไปเอาหัวของมันมาให้เฮ้ยน่าเหลืองละน่าเหลืองละเฮ้ยเจียนข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าร่างสถิตวัชระแข็งแกร่งขนาดไหน วิทยายุทธขั้นสูงกงเล็บเขียวมังกร กาอสูรจัดการมันซะนี่แน่กากาฮ่ามังกรโวย ตูมเอ้ยไม่ได้ผลพลังของเขามากเกินไปกาอสูรของข้าไม่สามารถต่อกรได้จัดการพร้อมกันเลยอืมโซ่ตวนพันธนาการไง นี่แน่ เจ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเลยนะข้าต้องให้ลูกน้องของข้าช่วยถึงสามารถหยุดของหยุดเจ้าได้เลย พวกแกมันหมาหลอบกัด อืมแกต้องให้คนอื่นช่วยถึงสามารถหยุดข้าได้งั้นหรืออืมอย่าลืมไปแล้วว่าข้ายังมีดวงตาเจอเลยจินอยู่นะอืมกากาพี่ซัน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะส่งแกไปลงนรกก่อน ฝันไปเถอะนี่แน่พี่ออกลงละการต่อสู้ครั้งนี้ข้าไม่ยอมให้ตระกูลลงแพ้แน่ นี่แน่มาแล้วมาแล้วข้างหลังแล้วซื้อเข้าไปในร่างกายอื้อ เอ้ยนายท่านเกิดอะไรขึ้นหืมได้เวลาเอาคืนย่ามังกรฮ่าเอ้ยยืบงับเข้าให้อู้แขนแขนขาเลยมันเกิดอะไรขึ้นก็เฉยๆนี่หว่าฮะบ้าที่สุดทำไมพวกตระกูลลงถึงหลอบโจมตีข้าได้ข้าคือสุดยอดพ่อมดอสูรแต่เมื่อกี้นี่ข้าถูกหลอกโจมตีโดยพลังของอสูรกันหรือเฮ้ยมันเป็นใครกันแน่ข้าอยากเห็นหน้ามันจริงๆแต่ว่าเหตุการณ์ตอนนี้มันอันตรายเกินไป พวกเราถอย ตามเข้าไปอืมเรื่องของความแค้นเป็นหน้าที่ของพวกท่านละกันนะอืมดีจริงๆที่ไม่เกิดอะไรที่นี่ดวงตาเจอเลยจินมันมีค่ามากๆในดินแดนแห่งนี้มีสมบัติจักรพรรดิอยู่มากมายและสิ่งนี้มันดึงดูดใจข้าจริงๆข้าอยากได้มันมากๆข้าอุ่นเครื่องเสร็จแล้วล่ะ <laughs> ได้เวลาออกเยอะแล้วถึงเวลาที่ข้าจะได้เข้าร่วมศึกครั้งนี้เสียที <laughs> จบไปแล้ว